ครับก็นะครับเป็นอีกหนึ่งเคสที่น่าตื่นเต้นเร้าใจนะครับมีน้องเขา กำลังจะอาบน้ำหรือยังไงไม่ทราบนะครับเขาบอกว่าไม่รู้งูเห่าหรืองูจงอางแล้วแต่เกามังข้อไว้แต่ผมว่าเจ๋งมากเลยแต่เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันดีกว่าว่ามันคืองูอะไรนะครับขอบคุณครับโอเคตามมาครับเจอเลยครับ นี่ครับตามมาเลยครับ อันนี้ทับอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหทับอย่างนี้เลย เดี๋ยวขอแต่ผมมั่นใจว่า เดี๋ยวรู้กัน อย่าเพิ่งมั่นใจเลย เดี๋ยวขอแง้มดูก่อน นะครับ อันนี้เห็นไหมครับเห็นชัดเลยไหมครับตามได้ครับใกล้ได้ กำลังไม่แตกแล้วหลุดไปไหนนะ
ไม่ครับ เบย
โอ้อย่างที่บอกครับสิงหางลาย
อ๋อสิง
ใช่
ไม่มีพิษนะครับ
ครับ ไม่อันตรายไม่มีพิษครับ มาใกล้ๆได้ครับมาเลยมาถ่ายใกล้ๆผมเลย
โอ้โห โอเคเลย นี่แหละมันเสียงอย่างนี้แหละผมเลยเอะใจ
นี่ครับเรียบร้อยครับผมนี่ได้แล้วนี่เป็นอันนี้เป็นงูสิงหางลายครับ หลายคนเข้าใจว่าบางทีเสียงขู่จงอางส่วนมากเขาจะบอกว่ามันไม่มีเสียงขู่นะครับ ถ้าเป็นสิงหางลายอย่างเงี้ยเสียงจะขู่อ้ออ้อนะครับซึ่งหลายคนเข้าใจว่าแล้วด้วยลักษณะลำตัวมันที่มีคาดลายครับคล้ายๆกับจงอางมากแต่จริงๆแล้วงูชนิดนี้ในกรุงเทพมหานครเนี่ยค่อนข้างที่เยอะเป็นงูที่ค่อนข้างกินหนูและกลางวันอย่างเงี้ยใช่เวลาหากินเขาเลยครับ โอเคเราก็สำเร็จแล้วภารกิจเดี๋ยวเราไปใส่กระสอบกันครับถอยหลังตามไปครับโอเค
โอ้โห
ดูนะครับ จะปล่อยมันเข้ากระสอบ มันยังไม่ยอมครับ
เริ่มมีเสียงแล้ว
อืม
มีเสียงขู่ครับ
เหมือนเลย นี่แหละที่ตกใจก็ไอ้เสียงมันนี่แหละ
เนี่ยครับ เรียบร้อยครับผม ตกใจเพราะเสียงใช่ไหมโอเคขอบคุณมากครับเรียบร้อย
ขอบคุณมากครับ